สวัสดีท่าน
อย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดอะไรสวัสดีคนดูก่อนอยู่ที่เปิดมาสวัสดีทัดกันน้ำลายเต็มหน้าแล้ว สวัสดีครับ
ใช่ครับ
นะครับก็วันนี้เราจะมาเบียวเกม อาร์ วี กันใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะมาเบียวเกม
คือมันมี skin นี่ไงไออิกนิดอ่ะ
อ่า skin อะไร อ่า
อ่าอิกนิด
อันนี้อีกหน่อย
อ่ะของพี่เนี่ยของผมเนี่ยอิกนิด
ขอบอกอีกหน่อย
อีกหน่อยก็คือ
อีกหน่อยจะคลอดแล้วนี่
คือวันนี้มาฝากท้องเอานี้วันนี้มาคนไข้มามาพบหมอเรื่องอะไรคะ
ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้มาพบ
อันนี้กี่เดือนแล้วคะเนี่ยมีหมอประจำตัวหรือยังท้องอ่อนนะมีการแพ้ไหม
อ่าไม่ไม่ไม่แพ้ครับ
ช่วงนี้มีการแพ้ไหมคะ
เมื่อวานเพิ่งแพ้ไปอ่าเพิ่งแพ้บอลมัดไปหนึ่งศูนย์ครับ
อืม อ๋อแพ้มันเป็นหนึ่งศูนย์
นะใช่เพิ่งแพ้ไปช่วงนี้แพ้
โอเคอันนี้จะฝากครรภ์ที่หมอเนาะ
ใช่ครับฝากฝากหมอเกาด้วยนะครับอ่า
เนาะสามเดือน เนาะสามเดือนนะดูสิขออัลตราซาวด์หน่อยสิอุ้ยได้ยินเสียงเด็กเต้นแล้วหัวใจเต้นตึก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 
หัวใจอย่าเสียงเบาหวานเข้าดีๆอ่ะ
วันนี้ก็มาในนามของ
เกม อาร์ วีเกม
อาร์โอ วีใช่อาร์
อาร์ วีครับ
โอ วี อีกนิดอันนี้อีกหน่อย
อีกหน่อย อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เรายังไม่ได้โหลดทรัพยากรเท่าไหร่ยังไม่เต็ม
อันนี้อันนี้เวอร์ชั่นของเอ่อเครื่องช้า
อ่า เครื่องช้า
อันนี้คอมถ้าคอมไม่ช้าคอมช้าเนี่ยหรือว่าโทรศัพท์รุ่นเก่าๆเนี่ย
ก็จะได้สภาพนี้จะได้สภาพนี้
จะจะได้สภาพนี้เขาเรียกว่าร่างร่างไม่เต็ม
ใช่ครับ ใช่สารรูปแล้วก็ได้แล้วแต่อ่า
สารูปอันนี้คือเขาเรียกเขาเรียกปรับ low
ปรับ low
ปรับ low อันนี้ปรับอันนี้ถ้าของผม
ปรับ low high ultra high
อ่าปรับปรับปรับ ultra high
อ่า
เอ่อเปิด Ray Tracing Frame Gen ดีแอล
ครับใช่
เอส เอส Balance ด้วย
ขายของได้ไงนะฮะเนี่ยเขาเขาเมื่อกี้ขาย อาร์ วี อยู่เขาขายของแน่ฮะเนี่ย
ไม่ได้ขาย
งงเลยนะครับอยู่
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายวันนี้เอครั้งแยกครับอยู่กับ
อ่า อ่าลุงเอก็พอนะครับไม่ต้องเอทางยากนะครับ
ออนไลน์ กิจกรรมอันนี้ก็คือ
อ่า
เกม อาร์โอจี
อาร์ วี
อุ้ย
เนี่ย
วันนี้ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องเกมด้วยวันนี้จะร่วมเล่นเกมกับคนดูด้วยแล้วก็ปรึกษาความรักอ่าปรึกษาความรักอืม
เกมด้วยนะครับ ใช่ มีตอบอ่าปรึกษาความรักเพราะว่าพี่เปานี่ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเทพเจ้าคำคมแห่งความรักนะครับก็เดี๋ยวจะ
เทพเจ้าด้วยความรัก ใช่ อืมใช่
ตอนแรกเราจะคุยกันก่อนแล้วก็จะเล่นเกมแล้วก็จะมีตอบปัญหาความรักนะฮะใคร
ใช่ครับ ใช่ครับ
วัยรุ่นคนไหนที่มีปัญหาความรักนะครับก็ปรึกษาพี่เปาได้นะครับ
ใช่ครับเหนื่อยก็รักครับถ้าเขาไม่รักก็พอฮะอืมอย่างนี้ซบซบซบเซิร์ฟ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 มีคำคมไหมครับมีคำคมไหมของโรงเรียนมีคำ
เนี่ย อ่านะครับนะ ขนลุกเลยนะครับอันนี้ขนลุกนะครับ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
เบื่อแล้วตีป้อมอะไรนะ
เบื่อแล้วตีป้อมอยากตีดีกว่า
ตีอะไรนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ TikTok พี่เปา TikTok อยู่หรือเปล่า เอาดีๆเช็ค TikTok ก่อนดีกว่า ก็
เก้าอี้มันหมุนได้ด้วยนะดูดิลองนั่งดูดิลองนั่งดูดิมันหมุนได้อย่างงี้ป่ะเนี่ยหมุนได้อย่างเงี้ยหมุนเนี่ยเนี่ยหมุนได้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดีมากเลยนะ
อ๋อ
ดูดิ ดูดิลุง
อ๋อ
ดูดิ
เนี่ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ไปอ้วกแตกให้เขาดูเดี๋ยวก็ ปิวกันไปหมด
ทำไมเขาแต่งหน้าให้ลุงเอแบบน้อยจังวะทำไมเขาแต่งหน้ากูเต็มจังวะ
คือปกติหน้าผมรออยู่แล้ว
อันนี้อันนี้ อันนี้ หนวดยาวกว่าหมออีกนะ
เปาก็ TikTok ไหมเนี่ย เอาดีบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าเสียงก่อนครึ่งชั่วโมงแรกคุยกันไม่ใช่อย่างนี้
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะจะจะจะมี
นะครับ
มี donate ด้วยนะสักครึ่งชั่วโมงนะลุงเอ
มี donate เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับระหว่างรอคนเข้ามายังระหว่างนี้ก็กดไลค์กันให้กันด้วยนะครับ
เออ คุยกันก่อน ใช่ครับ
นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปเรียกปู่พ่อย่าอะไรพ่อพ่อพี่ป้านะอาเขาพูดยังไงอ่ามากดไลค์ด้วยนะครับ
อืม อ่ะ มากดไลค์ด้วยนั่นเองครับกดไลค์ช่องกดช่อง sub ช่องไอแฮปนะครับแล้วก็
นะฮะแต่ไม่บอทไม่ต้องเข้ามานะครับบอทไม่
แล้วก็ไป unsub ช่องลุงเอซะฮะใช่ครับผมนะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับนะครับไปโทรช่องนี้ไปกดธงให้ด้วยนะครับเออ
นะครับไปกดโทรแล้วก็ไปกดรีพง report อะไรอย่างเงี้ย
นะครับกลับไปจะได้ไม่มีอะไรกินแล้วครับใช่
กดรีพง report ก็กดได้เลยนะครับก็น่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายแล้วนะครับใช่ครับพรุ่งนี้ก็คงไม่ได้มาแล้วนะครับมาหนึ่งนครนายกก็
อ่านะครับ อ่านะครับไลค์ไลค์อ่า ครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ
เดี๋ยวกลับบ้าน <laughs> วันนี้บุกมาถึงนครนายกเลยฮะเป็นไงบ้างครับอากาศนครนายกดีไหมฮะ
ใช่ครับ ดีครับนะฮะ
อ่าอืม
ดีคือเมื่อคืน
อ่า
ไปนครนายกเนี่ย อะไรอ่ะ
<laughs> เหมือนพระเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
เจ้า
<laughs> อุ้ย
เจ้าว่าวัดไหนอ่ะ
เอาดีนะ
โอ้หล่อนะ
เอาดีนะ
ทำไปเล่นไปนะเอาเบียวซูเปอร์แมนนะนี่นะ
เอาดีนะ เอาดีนะอย่า
เบียวซูเปอร์แมนนะ
อย่าเอาดีนะอย่าถวายปัจจัยกันนะไอ้หนูคนละไม่ใช่ไลฟ์ธรรมะนะ
เออ เราเราตกลงบอกถามที่พี่ถามที่ที่ผมที่ผมถามเมื่อวานอ่ะ
กูจะไม่อย่างเหมือนเลย อ่า
ที่ว่าพระกับเชฟคนไหนพาหุงเก่งกว่ากันอ่ะ
อ่าพระกับเชฟนี่ครับใครพาหุงเก่งกว่ากัน
ขออ่านคอมเมนต์หน่อย
เนี่ยเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวใครจะรอโดเนทถามพี่เปานะครับนะฮะอย่าเพิ่งหลุดอันนี้คุยเรื่องเกมอยู่อย่าเพิ่งหลุดอ่าวันนี้เมื่อวานมีเอาหมูยอมาฝากพี่เปา
อืม ครับ เอามาแล้วหมูยอ
อ่าอันนี้หมูยอ signature นะครับเป็นเป็นแท่งที่แบบเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ก็ยัดเรียบยัดเรียบร้อยฮะอ่า
อ่าเป็นเป็นหมูยอที่ว่าอันนี้อันนี้ของดีนะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ใช่ไหมไอ้ที่เป็นหมู
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ถูกเลียจนเสียหลัก คือคือหมูยอแท่งพิเศษเลยนะครับคือเป็นเป็นหมูตัวเมียที่ถูกเลียจนเสียหลักก่อนจะมาทำหมูยอออกเพราะว่าอารมณ์มันจะดีเป็นพิเศษ
เออ เออ อืม อืม คือขาดขาดใจตายว่างั้น
เมื่อวานโดนไปขาดใจตายนะครับ
เล่นหมูจนขาดใจตายเหรอ
นะครับใช่
อืมก็เลยทำมาเป็นหมูยอ
ใช่อารมณ์ดีเนื้อแน่นครับ
ขาไหนขาขาขวาขวาหลัง
ขาเข้าฮะครับเล่นไปก่อนไม่รู้ส่งมันมั่วไปหมดอ่ะ อยู่ดีๆก็อะไรขาไหนขาไหนไม่ได้นัดกันเลยอ่ะ
ระหว่างนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใช่ครับเพราะว่าถ้า
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะฮะแล้วระหว่างนี้รอคุยกันก่อน
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเราพวกเราทำได้ดีเนี่ยเขาได้จ้างเราต่อนะครับใช่ครับ
ใช่แต่ก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะน่าจะดูจากอาการนะครับแต่ถ้าแต่แต่ถ้าอยากให้จ้างต่อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆนะฮะ
อ่าน่าจะมีแค่ไลค์นี้ฮะ อืม ใครจ้างวะน่าจะเขาจะเขาจะเขาเอื้อมอยู่อะ
ไม่รู้ เหมือนเราไปหลอกเขามาน่ะนะครับเหมือนเราไม่คนบอกไม่หลอกเขามาทำไมวะหลอกมาจ้างแต่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เกมดีนะ
เอาเกมดีคือเกมเนี้ยคือเขานิยมกันมากเลยใช่ไหมอ่า
เกมดีเล่นสนุก ใช่
Free Fire อ่ะ
อืม ไม่ได้นัดอีกแล้วอันเนี้ยเล่นเองคนเดียวแล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาว่าเนี่ย
ไม่อ่ะแล้วลุงส่วนมากตอนนี้ลุงเล่นเกมอะไรบ้าง
ก็ อาร์ วี นี่แหละครับนะครับแล้วก็เล่นไมค์คง minecraft อะไรก็ว่าไป
เออ ครับ อ่าแต่หลักๆแล้วเนี่ยคือชอบเล่น
ใช่
อาร์ วีเป็นพิเศษก็คือถ้าเวลา
เกมเกมอาร์ วี ผมก็เล่นแต่
เวลาขออีกเครื่องหนึ่งเวลาผมเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าคือ stream ลุงเอเนี่ย
อ่ะ
เล่นแต่ อาร์ โอ วี นะไม่เล่นเกมอื่นเลยนะ
ไปดูที่ไหนมา
สวัสดีค่ะพี่เปาลุงเอทดสอบการเจาะระบบโดเนท เอ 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 มา
มึงเจาะได้ไงอ่ะ
ทดสอบการเจาะระบบ donate เฮ้ยมีคนเจาะระบบ
เอาดี
donate ได้ด้วยเหรอเฮ้ย
เอาดีน้อง
มันเจาะระบบ donate ได้ยังไงอะ
มึงเก่งกันจังวะ
เฮ้ยยังไม่เปิด donate มันโดมาแล้วทะลุรูสวรรค์เหรอ donate ทะลุรูสวรรค์
ไม่ไม่เป็นพี่เปาเช็คหรือยังอยู่ออกจาก TikTok ยัง TikTok ยังไลฟ์อยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวทะลุถวันเดี๋ยวก็ทะลุไปสักอาทิตย์หนึ่งหรอกเดี๋ยวก็ทะลุไปสักอาทิตย์หนึ่งหรอกมันให้สักอาทิตย์หนึ่งบินไป
เริ่มมาทะลุได้ไงวะอะ
หยอกหยอกนะครับพี่เปาลุงเออ
หยอกหยอกมาไง
อิสิริมึงอยู่ไหน
ไม่มาใครใครใครมาทำอะไรที่นี่
อิสิริมึงอยู่ไหน
ยังไม่ทันเปิดโดเลย เฮ้ย
แพ้หนึ่งเกมเปิดดาบหนึ่งนาทีเอาไม่เอาครับ
น้องมึงโดนได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เอาดิเอาดิเอามึงเล่นแล้วเอาแพ้หนึ่งเกมเปิดด่านหนึ่งนาที
เอาดี เอาแต่ละช่องไม่ใช่ช่องผมเอาผมเปิดได้เอาผมเปิดได้อ่าเอาได้
เอาเอานะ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 เอายังไงก็ได้นะอันนี้ยังไงก็ได้นะอันนี้เอายังไงก็ได้นะ
เอาผมเปิดได้แต่ไม่ใช่ช่องผมเอาเออเอาที่
เออเอาเอาเอาสิเอาแล้วแต่เลยนะอันนี้นะ
เปิดยันหามเราที่เอา
เอาเอาสิ ฮะ
อืม
เสียงหนูเพราะไหม
เฮ้ยเอาดีๆน้องๆ
ซื้อ เรายังไม่เปิดโดเลยนะพี่เปาเล่นรูปู่เล่นโลปู่หลานเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มาเล่น FiveM โลปู่หลานนะครับอันนี้นะฮะ นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับมาเกมอ่าสกินาวีนะครับ
ตอนตอน ฝันร้ายตรุษจีน
อันนี้ไม่ใช่ฝันร้ายตรุษจีนนะครับ
พระถังซัมจั๋งกับตือป้วยไข่
น้อง
กูว่ากู
มึงให้กูเป็นหงอคงอะไรก็ได้เออตือปะไก่เหมือนกุมารอ้วน
ไม่แต่ว่าวันนี้เรา
เหมือนอิกนิกมากครับเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนไหม
เหมือนดูดิ เนี่ยมึงช่วยกดไลค์หน่อยมึงดูดิกว่าจะแต่งตัวได้ขนาดนี้น้องดูดิเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาทำอะไรอย่างเงี้ยดูเนี่ย
เหมือนไหม เหมือนไหม
อืมดูดิเอาคู่หูฝันร้ายเลนกลาง ฝันร้ายเลนกลางนี่คำถามนี้น้องป่องแป้งบอกว่าอายุสามสิบสามกับสามสิบเจ็ดเขามานั่งทำอะไรกันแบบนี้เหรอครับแล้วเหรอคะ
อะไร อ่า
ใช่ครับนะฮะ
โอ้น้อง มันเป็นงาน
มันเป็นงานน้องสนุกสนุกไง
เออมันเป็นงานมันเป็นสนุกสนุกไงก็เอ็นจะเอ็น
โอ้ยนี่แรงนะ
อะไรนะ
แรงนะมึงนะปังคุงกับเจมส์มึงเอานะปังคุงกับเจมส์นะมึงแรงนะ ปังคุงกับเจมส์นี่มึงแรงมากเลยนะ
ฟังกูก่อนเช
นะมันอะไรแต่งขนาดนี้มึงบอกปังคุงกับเจมส์ไม่ได้นะ
ของพี่เปาเหมือนถังหูรูดเลยโอ้โหน้องมันมันไม่ใช่ครับมันเป็นผมอะไรอะไรอะไร
ศึกแย่งชิงปัจจัย กูกูไม่ใช่พระน้องศึกแย่งชิงปัจจัยบ้านป้ามึงเถอะเกมอาวีเขาไม่ได้ตีป้อมแย่งปัจจัย
อันนี้ อันนี้โสภานกินไก่วัด
เออ แม่งศึกแย่งชิงปัจจัย
อึ่งไข่ไต้หวัน
กูแต่งเดี๋ยวนะ กูแต่งชุดแดงปุ๊บกลายเป็นอึ่งไข่ไต้หวันเลยนะฮะอืม
ใช่อะไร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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เบียวพริกชี้ฟ้า กูมึงเลยเบียวพริกชี้ฟ้า คนคนบ้าอะไรแต่งตัวเป็นพริกชี้ฟ้ามึงพูดไปทั่วน้อง ซูเปอร์แมนพม่า มันบอกผมเป็นซูเปอร์แมนพม่าพี่ น้องมึงเลงเนี่ยซูเปอร์แมนพม่าเจ้าที่ลืมโหลดทรัพยากร
อะไรนะ
เจ้าที่ลืมโหลดทรัพยากร
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ขอออกไลฟ์สดแต่ขอขอความช่วยเหลือ พี่เปาจับวัวตัวนี้แต่งชุดน่ารักมากครับผมมองเป็น
น้องน้องมึงแรงนะ
แรงมองเป็นวัวเลยอะไอ้
เออ
อาร์ โอ วี นี่เขามีกี่ถ้าเราคุยกันเนี่ยเขามันมีกี่ตัวละครเยอะไหม
เอาอยู่ดีๆก็ไปความรู้ซะแล้ว
ฮีโร่เนี่ย อ๋อเราก็จะคุยคุยเรื่องเกมไงอ่า
ก็เยอะอยู่มีหลายตัวมีหลายตัวแต่เราไม่ได้นับแต่เราก็เล่นๆไป
อืม
ผมชอบเล่น carry ไง
อ่านี่ carry carry นี่คือยังไงคือส่งของเหมือน
ใช่
เจ เอ็นที
ไม่ไม่ใช่
เหมือนพวกแฟลชอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่จริงจังก่อนเดี๋ยวก็ไม่จ้างเออ carry ก็คือแบบตัวแบกความหวังอะผมนี่แหละ
โอเค อืม อ่า
ใช่ค่อนข้างเก่ง เชื่อหน่อยเถอะจะทำหน้าแบบพูดอะไรก็ไม่เชื่อไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ มีคนถาม
ดูดิน้องแบบ
มีคนพิมพ์พี่ปอ
ทำไมอะ
พี่ปอเอาเต่ามาเฟืองมาเลี้ยงได้กี่เดือนแล้วครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่งานเลี้ยงเต่ามะเฟืองนะครับนะฮะ
วันนี้แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่เป็นกล้องของ iHAVE เองเนี่ยวันนี้ลุงเอหล่อมากนะอันนี้เดี๋ยวลองดูนี่
รอ แต่แต่แปลกอย่างหนึ่งทำไมพี่เปากล้องพี่เปาบอกว่าไม่ต้องกลัวกล้องไอแฮปหลอดทำไมคางผมยังแยกอยู่ไม่ไม่ชิดกัน
เออ มันไม่เป็นมันไม่ได้กล้องไงครับไม่ได้คนนะไม่ได้คนใช่ไหนลองเอาขออนุญาตเต้ขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาตหน่อยนะ
เนี่ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก็จะไปซูมอีก
สู้สู้อีกได้ไหมสู้อีกได้ไหมได้แค่นี้เหรอ สู้อีกได้ไหมโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยค้างดากเด็ก
ขนลุกเลยอะพี่เปา
โอ้โห เป็นไงลุงสู้อีกนะสู้อีกนะไปได้ไหมไปได้ไปได้ไหมเต้ไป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 เต้โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
ลิสิดวงที่ตูดครับ ผู้ชมฮะ
สิวพี่เปาสิว
เออไปต่อได้ฮะไปต่ออย่าไปต่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงฮะขออีกรอบอุ้ย
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับนะฮะ นี่
โอ้โห
นี่ก็ไม่ชอบซะแล้ว
มันว้าวจริงๆนะลุง
อืม
โอ้โหไปอีกได้ไหม
อืม
โอ้โหลุง
ครับ
มันแย่จริงๆนะ
ครับ
ดูดิ
เฮ้ยผมอะไอพี่เปาไม่เท่าไหร่ทีมงานก็นั่งดูกันซะอย่างนั้นน่ะนั่งดูแบบเออก็เออจริงว่ะคงคิดในใจเออแม่งแม่งแย่ชิบหายเลย
เล่นงิ้วกี่โมงครับ
ไม่ยังไม่ได้เล่นนะครับเล่นอาวีนะครับนะฮะ อืม ไข่พะโล้แยกขายไหมพี่เปาไม่ได้แยกขายพะโล้นะครับไม่ได้มานั่งขายไข่พะโล้นะครับ
ไม่ได้มัน ไหนๆแล้วช่วยจีบจ้วงแทงให้ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหล่น อ่ะ มา
จีบจ้วงแทง
เพื่ออะไรเนี่ยมาคามาวีมาจีบช่วงแทง
ได้
ก็นะครับใครเคยเรียนนะครับก็จะน่าจะรู้นะครับนะฮะจีบ
ใช่ครับอืม
จีบ
จีบ
ยก
เอาดูนะข้างนี้จีบจีบ
อ่าจีบจีบมืออย่างเงี้ยแล้วก็ยก
อ่าจีบยก
ชิด
ชิด
ชิดหูด้วยจ้วง
ชิดหูด้วยจ้วงแทง
แทง เพื่ออะไร
อ่ะเอาไปขออีกรอบขออีกรอบอีกรอบ
อ้าวอันนี้ก็ติดใจ
จีบจีบ
จีบ
จีบ ยก
ยก
ชิด
ชิด
จ้วง
จ้วงแทง
แทง อ่ะโอเคใช่หืม
พี่เปา อาจารย์ไม่ล่มพี่เปาทำหน่อยผีไม่ได้ดักเจ้าลองดูหน่อยดิ ไม่ใช่มีกีตาร์มันจะทำอย่างเงี้ย
กูเล่นเป็น
ผีไม่ได้ดักเจ้าเออโคตรเหมือนนะ
กูไม่ทำไม่เป็น
ลองดูดิ
ทำยังไงนะพูดว่า
ผีไม่ได้ดักเจ้าเออ
พี่ไม่ได้ดักเจ้า
สวัสดีอาจารย์ไม่ล่มด้วยครับ
ไม่ใช่เบียวประทัดจุดจี
อย่าเพิ่งหลุดน้องอย่าเพิ่งหลุดเอาเอาดีๆก่อนเอาดีๆก่อนอย่าเพิ่งรีบหลุดนะครับ
ลุงควรใช้ไก่กรูมมิ่งโกนขนหมอยตรงดาบ
น้องเนี่ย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 
มันดูรุง
เนี่ยเนี่ย
เดียวแตะเอียหรือเปล่าครับ รบกวนลุงเอเอาแท่งชอบไปบุกตามผัก เอาแท่งชอบไปบุกตามผักตามบาร์ยัดรูก็ฉันชอบเทียบผิดหรือไงของพี่เปาอีกแล้ว
พี่เปามีรูฉันก็เทียบมันผิดหรือไงด้วยครับ
มึงมีแท่ง
น้องอย่าอย่าพูดไปเรื่อยนะครับน้อง
ลุงเอครับขอมีไก่ฉีกสองห่อจากคนข้างๆให้หน่อยครับ
อะไรนะ
อันนี้เหรอไม่ใช่ครับ
คอสเพลย์เป็นซองอ่างเปาเหรอครับ
ไม่ใช่คอสเพลย์เป็นซองอ่างเปาครับน้องนะฮะ
ขอที่ไก่ฉีก
นะครับ
ออฟติมัสมีลูกกับแมวลูกจะออกมาเป็นออฟติแมวไหมครับ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไม่ได้
ลุงเอสรุปงานเลี้ยงวันวาเลนไทน์กลุ่มเกย์พม่าหัวเทียนบอดลุงเอนัดแนะจัดที่ไหนครับ อีกคนก็โลนอีกคนก็ดกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่หูทำลายโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องเหมี่ยมสีหลายเรามาทำความรู้จักกับนกแสกดีกว่าแอ
เดี๋ยวมันไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมนะ
สิริมาแล้วค่ะลุงเอลุงเอคิดถึงสิริไหม
กูไม่คิดถึงมึงมึงอย่ามาตามหลอกหลอนอย่าตามมาหลอกหลอน
เวสป้าพังครับช่วยหน่อย
ทำไมรถจะพังบ่อยจังวะ
ไม่รู้มันอยู่ดีๆเวสป้าพังช่วยหน่อยเวสป้าพังช่วยหน่อย
ใช่เหรอ
I have ซี พี ยู ขาดตังเอาฟันลุงเอไปขายก่อนได้ครับทอง ยี่สิบสี่ เค ทำนิสัยเหมือนเอไม่ดีนะครับมีเวลาทั้งวันแต่มานั่งเซตระบบตอนไลฟ์
วิ งาน
อาจารย์ร่มไม้วันนี้ไม่เอากีตาร์มาหรออา
อุ้ยมาเซตตอนไลฟ์
อะไร
เอาเขาบอกว่าอย่าทีมงานจะทำนิสัยมันดีเซตตอนไลฟ์มันด่าผมด้วยความรักดีกว่า
บอกพี่เปาหน่อยครับว่าข้างหลังมีควัน
พี่ปานข้างหลังมีควันครับ
ไหนอะ
ควันหาย
ควายหาย
ลุงเอเขาหนูคิดถึงลุงเอจัง ลุงมาหาฮนุได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคครับเรามาผลัดกันอมนะ นี่ดูอะไรอยู่เนี่ย เปิดรูกระจงโท่งให้พี่เปาดูหน่อยครับ
พี่เปาขออนุญาตเปิดรูกระจงโท่ง
มันเป็นอะไรรูกระจงโท่งเป็นยังไงวะ
นะครับเนี่ย
มันเป็นยังไงรูกระจงโท่งอย่างเงี้ย
เข้ามาจะดูให้เพิ่มกำลังใจแต่พอเห็นลุงเอค้นหาตึกสูงใกล้ฉันแล้วค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายฮวงซุย
ค้นหาทำไมตึกสูงใกล้ฉันจะไม่โดดน้อง
ทนไม่ไหวแล้วโว้ยเออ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 
เป็นอะไรเนี่ย น้องมันจะหลุดกันแล้วนะนะครับ
มาเป่ายิ่งฉุบลุงเอกับพี่เปาใครแพ้โดนผมซอยสามสองหนึ่ง
ไอ้กูโดนซอย
เวสป้าพังครับช่วยหน่อยตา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 ไม่
ตาไปป้าไม่ติด
ตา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 แอะแอะแอะตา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 อะเอ
ลึก
ผ้าคลุมที่ลุงเอใส่อยู่คือปาดหนังไข่ตัวเองมาห่มใช่ไหมครับเออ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 
หัวกู โอ้โห ทำไมมึงไม่อำของเขาบ้างวะทำไมลูกน้องไม่อำของเขาบ้างอะ
บอสเอครับระเบิดที่ให้ไปวางทำลาย
ครับ
ไอ เอช เอ วี อี พร้อมแล้วครับให้สัญญาณได้ตลอดเวลาครับ
กูไปแล้วน้อง
A few moments later.
อืม
ปรึกษาเรื่องความรักครับ
นี่มาแล้ว
ได้ครับ
งูจงอางมีขาไหม
ไม่มี
ลุงฟันเหลืองกว่าเส้นเหลืองกลาง
เรื่องความรักอะไรมึงเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรกันครับ
ถนนครับมาทำไมไม่รักก็ไม่ตองมาอาอาอาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มาอาอาอา
อยู่ดีๆมันก็ร้องเพลงให้ฟัง
ปรึกษาเรื่องความรักแฟนผมชอบไปซัดกับเกียร์รถส่วนผมนอนซบแม็กอยู่ห้อง
นี่ คนที่อะไรไปซัดกับเกียร์รถ
พี่เปาเบียวโรปู่หลานจนเข้าเส้น ลุงเอจะลองเผาโกดังพี่เปาแล้วพูดว่าหยอกหยอกพี่เปาจะหายโกรธ
น้องน้อง
มันเผา
ไหมครับ
น้อง
ไม่ได้เผาไม่ได้
มันเผาแล้วมึงพูดว่าหยอกหยอกมันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันเผาไม่ได้
วันนี้ใครเอาลูกเชอรี่มาถวายให้เทพเจ้ากวนอูครับพี่เปา อยากได้คอมดีๆต้องเกมตีป้อมสนุกสนุกต้อง
I have ซีพียู อาร์ วี
ใช่แล้วครับฟรีไฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
กูไปฝากตอนไหน
ไปที่หมายเลยว่ะ
มาเนี่ยพี่เปา
เมารีจนแดงทั้งตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอฟันเม็ดส้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโตโรอาบูดาบีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอคางกันด้ามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอหัวลานบินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาหมวยทลายห่วงซุย
ไม่ใช่ครับ มึงนั่นแหละโตโร่บูดาบี
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าสียังไข่ สียังคอนร้องไห้ ผมกินปลาก้างติดคอครับลูบหลังผมหน่อยอแอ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 แอแอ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 แอแออแอ
ช่วยมันหน่อยมันก้างปลาติดคอเนี่ยแหละแหละอยู่นะ
ใช่ใช่เหรอ
อแออแออแอ
รูปหลังมันหน่อย
อ๋อใช่
อแออแอ
เอออยู่
ทุกคน แฮชแท็ก save รูนครนายกด้วยครับ
เดี๋ยวมันก็
ยังปลอดภัยอยู่ครับยังปลอดภัยอยู่เนี่ย
คนที่เวป้าเอนี่คือการสะกดจิต
เฮ้ย
ยื่นขึ้นเดินไปด้านหลังพี่เปา
เฮ้ย
ยัดเลยให้มันจบจบ ลุงเอครับพรุ่งนี้ผมไปหาอากงที่เชียงใหม่ต้องเตรียมถุงยางไปไหมครับอันนี้สาระ
ครับ อ่า เตรียมไปทำไมน้องไปหากง
ผลวิจัยบอกว่าถ้าลุงเอกับพี่เปาแปะมือกันห้าทีจะมีซัมติงเกิด
ไมโนเอกำลังแก้อยู่นึง
ไม่มีไรหรอกกูมั่วเออเออ พี่เปาครับมีไรจะบอกวันนั้นลุงเอนินทาพี่
เกม
ไมลุงเอกระติดกระโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวรอเช็คดูทีปกติแล้วครับโอ้ยปกติแล้วปกติแล้วลุงเอ
เปาว่าทำไมเอาคอมกากๆมาให้ใช้ถอนเลยครับ พี่เปาฝากตบกระบาลลุงเอหน่อยครับแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
น้อง น้องน้องกูรอวันนี้กูรอเออ
เออติดแล้วขอบคุณครับ
คุณหนูครับผมพาเกผิวสีเก้าสิบเก้าคนจะให้ผจัดปาร์ตี้ทะลวงรูสวรรค์ไปถึงมิติแห่งจุดจบเลยไหมครับ
แล้วมึงก็โดเนทมึงก็ไม่ให้กูแต่งตัวกันมาเนี่ยมึงก็โดเนทกันอะ
โดเนทตรงไหนคะหาไม่เจอนะ
จะไม่ได้จะไม่ได้
ยังครับ
ผมไปซื้อคอมที่ I have
นี่
ครับ
ผมจะขับรถจากเพชรบูรณ์ไปกทมสาขาบางนาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
โอ้
The Bluetooth device is ready to pair ข่าวด้านเจ้าอาวาสหนีออกจากวัดเสแว่นไม่โกนคิ้วหนีออกไปเพราะตอกกุฏิพังแล้วไม่จ่าย
คือตอบกตีพังเลยเหรอ
ลุงเอครับใครปล่อยให้ตี่จู้เอียออกมานั่งนอกศาลเจ้า
ครับ